ที่ก็ไหลไปแล้ว
เห็น สีสวยด้วย พรุ่งนี้ส่งมอบอีกคันหนึ่งนะครับหกล้อ เจอกันได้ที่ระยองนะครับ งานเร่งงานด่วนดึกอีกแล้วครับคืนนี้ ไฟส่องสว่างด้านข้างทางอู่ก็ติดให้เรียบร้อยเลยนะครับผม เพื่อสะดวกในการใช้งานเวลาไปลงของตอนกลางคืนนะครับ ส่องสว่างด้านข้างเป็นสปอตไลท์ ว่าไงหนู ลงดำ ทีมงานนอนดึกครับทีมงานนอนดึก ทีมงานนอนดึกครับหกล้อซิ่งหกล้อซิ่ง แก็บซิ่งครับ ทุกทีจะไลฟ์สดกลางกลางวันนะครับวันนี้ พรุ่งนี้ลูกค้ามารับแล้วครับผม สีสันในยามค่ำคืนก็จะสวยๆหน่อย MJ อู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับ ไลฟ์สดกลางคืนกันเลยคืนนี้พรุ่งนี้เช้าส่งมอบ ทีมงานนอนดึก นำทีมโดยช่างเจมส์นะครับ ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไอ้ ครับพีเค เอาไอ้แหวนนี้ไปเก็บแล้วเอาไอ้นี่มาให้น้าหน่อย แหวนสปริงหายไปไหนตัวไม่รู้
เอาสายรัดมาด้วยหนูสายรัดที่ตัดออกอะ
สายรัดเดี๋ยวสายรัดมา
สายรัดมาสองเส้น
เอาแหวนสปริงมาตัวอะ
สี่เส้นเลยสองฝั่ง
แหวนสปริงอะ
สี่เส้นอ่าสี่เส้นเอามาสี่เส้นเนาะ
เอฟ ซี พี่จงอ่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ป่าจง
เอฟซี
คันนี้สีม่วงนะครับ ทีมงานนอนดึกทีมงานนอนดึก
เอามา
<laughs> ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะครับ <laughs> ทีมงาน
ว่าเลยเมื่อกี้กินกาแฟไปซองพอดีอะ ถ้าไม่กินนี่มันค้าง
กากา กาแฟได้ใช้กาแฟได้ใช้ ครับพี่ท็อปขอบคุณมากครับพี่ท็อป เป็นไงบ้างสบายดีไหมครับผม ตากฝนนะหนูตากฝน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากอู่มุ่งเจริญนครปฐม ไว้ด้วยนะครับผมจะต่อรถ ไปใช้ก็ยินดีนะครับ ครับผมว่างๆเข้ามาเที่ยว หากันก็ได้นะพี่ท็อปนะ ขอบคุณมากครับน้องหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อู่มุ่งเจริญนครปฐม
เล่นไม่รู้เรื่องรู้ราว
ครับผมงานเร่งครับ
จริงๆก็พอมีเจนอ่ะนะแล้วก็นั่งให้หมาเลียปาก
หิวข้าวหิวข้าวแล้วเหรอ ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะครับผม ทีมงานนอนดึกครับ
ไม่ลองเลยครับ
ทุกรายละเอียดสี ทีมงานช่างสีมืออาชีพนะครับ ช่างบอย ทีมงานคนนอนดึกครับป๋าจงครับ ป๋าจงมิวสิก โอ้มีไฟสองหน้าแล้วหล่อเลยเด้ สวยมากเลยครับ เจอแสงสีกลางคืนนี้ สวยมากเลย พรุ่งนี้ส่งมอบแล้วนะครับผม ส่งมอบ ไปที่จังหวัดระยองกันเลยครับผม วิ่งแก็บซิ่งครับ พวกขี้เลื่อย ขอบคุณท่านลูกค้าที่ใจดีนะครับ ให้การสนับสนุนอู่มุ่งเจริญนครปฐม สวัสดีเฮียสอนนรินทร์ด้วยนะครับผม สวัสดีโรงสีไฟสหพัฒนาบุรีรัมย์นะครับผมที่เข้ารับชมในขณะนี้ ถ้าจะต่อรถไว้ใช้นึกถึงอู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับ หกล้อดำครับผม ทรงเสาเล็ก ความยาวห้าเมตรหกสิบนะครับ เป็นกระบะดำสวัสดีหน้าเล็กนะครับ หน้าเล็กหน้าเล็ก สวัสดีช่างเบสครับ ช่างเบส ช่างเบสสองแปดห้าซิ่งนะครับแหมพอบอกพอบอกว่าช่างเบสสองแปดห้าซิ่งเนี่ยกดไลค์รัวๆเลยนะครับ ถูกใจถูกใจหลานชายผมเองครับ มีขำมีขำฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม อู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับกันกันชนซิ่งโดยช่างจิ้นแดงเดียวนะครับ ตบทุกเม็ดเช็ดทุกไม้นะครับ ช่างจิ้นครับ ช่างจิ้นแดงเดียวมีแซวครับแซวแซวช่างเดี๋ยวลองน้ำมันลองน้ำมันอีกทีนึงนะพี่ยง เดี๋ยวลองขึ้นลงอีกที
ได้เปล่า
สวัสดีครับพี่อิสระ คงความสุขนะครับ สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม สวัสดีทุกๆคนที่เข้ารับชมในขณะนี้ด้วยนะครับ ฝากอู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจใครๆหลายๆคนด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่อิสระด้วยนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานเลยครับคิดถึงครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สวัสดีครับเฮียเบิร์ดพรุ่งนี้มารับรถไหมครับ พรุ่งนี้มารับรถไหมครับเฮียเบิร์ด สายรัดนะครับสายรัดสายไฟด้วย ขอบคุณมากครับพี่ท็อปที่ช่วยแชร์นะครับผม ว่างๆคิดถึงก็เข้ามาหากันได้นะครับผม ใครจะต่อรถก็เชิญที่อู่มุ่งเจริญได้นะครับ อ๋อครับผม คันนี้สีม่วงครับคันนี้สีม่วง ม่วงบลอนด์นะครับผม จะแหวกแนวกับสองคันแรก ไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจจะงงครับ ขับไปเมื่อกี้เดี๋ยวตำรวจถามอีก มาอ้าวเมื่อกี้เพิ่งจะไปไม่ใช่เหรอ สวัสดีน้องเย คันนี้ยังไม่ชั่งเลยครับ แต่น่าจะเบาอะครับ น้ำหนักใกล้เคียงกับ เอ่อเฮียชัชวาลนะครับ สวัสดีครับคุณกระแต เป็นไงบ้างทางบ้านฝนตกไหมครับ ครับผม รัดสายรัดยังไม่รู้
ยังแค่งานอยู่ น้ำอยู่ได้งาน นี่เด็กหยุดเลย โอเค ได้ครับได้ครับ
โอเคไหม
โอเคโอเค น้ำมันโอเคไหมครับโอเคผมได้ล็อกเลย
เดี๋ยวเอาใหม่
ไม่โอเคได้ไงถ้าถ้าไม่โอเคแล้วร้อยข้างเอาหมดไม่ใส่คนเดียว
<laughs> ได้ได้กาแฟไปแก้วนึงแหม ละลิกละละลื้นเลย
ต้นขึ้นมาขึ้นแบบ โอ้โหจะโมโหล็อกขาไฟ